เคลือบเซรามิกเนาะโปรวาเลนไทน์สองคันหมื่นห้าตอนที่เอามาก็ฝุ่นเยอะแล้วก็ไม่ได้เงาขนาดนี้นะคะฝีมือประณีตทุกอย่างเลยค่ะงานออกมาเนี้ยบเงางามน่าประทับใจ สวัสดีค่ะ ชื่อหนึ่งค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกัน
เคลือบแก้วค่ะ เคลือบเซรามิกเนาะโปรวาเลนไทน์สองคันหมื่นห้า คุ้มค่ะ คุ้มมาก เพราะว่าปกติแล้วคันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าๆเนาะก็คือเราได้ทางร้านได้จัดโปรก็สำหรับลูกค้าเนาะแล้วเราก็ เป็นหนึ่งในนั้นที่ว่าเราจะได้ ใช้บริการแบบจัดโปรวาเลนไทน์สองคันหมื่นห้าก็ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ตอนที่เอามาก็ ฝุ่นเยอะแล้วก็ ไม่ได้เงาขนาดนี้นะคะ วันนี้ก็ วันนี้ก็เงาแล้วก็ประทับใจ เห็นถึงผลงานแล้วก็น้องเขาแบบฝีมือประณีตทุกอย่างเลยค่ะ ใช้คันนี้ <laughs> ใช่ค่ะ เหมือนได้รถใหม่เลย เพราะว่าเอามาก็ พอเราเราไม่ได้ทำเนาะพอเราเอามาทำแล้วเราก็รู้สึกประทับใจ ใช้เวลาก็ค่อนข้างประมาณสิบชั่วโมงได้ไหมคะพี่เนาะสิบชั่วโมงสิบชั่วโมงแล้วก็งานออกมาเนี้ยบ เงางามมาก โอเคค่ะ น่าประทับใจ โปรโมชั่นนี้ก็ถ้าทางร้านต่อนะคะ ก็ถือก็อยากให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆ ถือว่าคุ้มค่ามากค่ะสำหรับคนที่รักรถอะเนาะอืมก็อยากให้มาใช้บริการเยอะๆค่ะ การบริการที่ออกมาต้อนรับลูกค้า แนะนำแล้วก็ขั้นตอน คือที่ชอบมากที่สุดก็เลยที่สุดนะคะก็คือทางร้านอ่ะมีการส่งรูปขั้นตอนทุกอย่างให้ทำจะมีรูปภาพก็คือด้านหน้าจะเป็น before ข้างบนเป็น before แล้วก็ข้างล่างจะเป็น after ว่าอันนี้เราได้ทำถึงขั้นตอนนี้แล้วนะ ลูกค้ารอประมาณกี่ชั่วโมง กี่นาทีถึงจะได้รับรถอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นการบริการที่ดีค่ะ อันนี้เฉียบวาวเนี้ยบ โอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ